สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาตัดหญ้าให้วัวนะครับ วันนี้ก็กะว่าจะเอาหญ้าไปเยอะกว่านี้นะครับอืม นี่ก็ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็คงจะดี แต่ว่าวันนี้เอาน้ำมัน เอาน้ำมันตัดหญ้ามาครึ่ง ขวด ไม่พอนะครับไม่พออันนี้ใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะในการตัดนะครับ ปรากฏว่าจริงๆแล้วถ้าหญ้ามัน มันหนามันยาวเนี่ยก็พอได้นะครับ ก็จะเพียงพอเลยนะครับแต่ว่า วันนี้หญ้าที่ได้ ต้นสั้นๆบางๆนะครับ ก็เลย ได้น้อยนะครับ ปกติแล้วก็จะช่วงนี้นะครับก็จะตัดหญ้า บริเวณตามคันนานะครับ ได้ดูแลข้าวด้วยได้ดูแล คันนาแล้วก็ได้หญ้าให้วัวกินด้วยนะครับ นี่ก็ข้าวกำลังรอการปรับปรุงนะครับตอนนี้ข้าวก็มี ต้นกกต้นสโนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีต้นหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวก็ ตัด ใบข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ มาตัดหญ้าให้กับวัวกินก่อนนะครับ ตามบริเวณคันนานะครับ คันนาที่เห็นอยู่นี้นะครับก็ตัดวันก่อนนะครับก็ ตัดได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับก็ หญ้าก็กำลังขึ้น มาใหม่เลยนะครับแต่ก็ยังไม่ยาวเก็บไว้ให้ยาวกว่านี้ก่อนนะครับค่อยมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ตัดนะครับกะว่าจะตัดวันนี้นะครับ คันนาบริเวณนี้กะว่าจะตัดวันนี้แต่ปรากฏว่า น้ำมันหมดนะครับ น้ำมันเครื่องตัดหญ้าหมดเลย ต้องหยุดก่อนเอ่อพรุ่งนี้ก็จะมาตัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ บริเวณฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ตัดไปแล้วเมื่อวาน ตัดไปแล้วเมื่อวานนะครับก็ ทำให้คันนาเนี่ยสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับเวลาเดินดูข้าวก็จะสบายสบายเท้านะครับไม่ต้องกลัวงูนะครับ ถ้าหญ้ารกเยอะๆนะครับก็ จะทำให้หญ้าที่อยู่ตามคันนาเนี่ยเลื้อยลงไปที่นาของเรานะครับแปลงนาของเราก็จะทำให้ หญ้าที่ เลื้อยเข้าไปก็ไปสร้างปัญหาให้กับแปลงนาของเรานะครับ นี่ก็ ฝั่งนู้นก็ไปดูฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็ตัดวันก่อนนะครับ ก็ เริ่มขึ้นเริ่มงอกขึ้นมาหญ้านี้เขาจะงอกไวนะครับ ตัดไม่กี่วันเขาก็เริ่มงอกแล้วนะครับ เขาจะงอกไวมากครับเพราะฉะนั้นนี่ประมาณ สามสิบวันก็จะตัดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เก็บไว้ให้มันยาวก่อนนะครับค่อยมาตัด จะได้คุ้มค่าน้ำมันหน่อยครับช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ฝั่งนี้ตัดไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ตัดไปแล้ว ฝั่งนี้เพิ่งตัด วันนี้นะครับ ก็จะโล่งสบายนะครับ สบายตา เวลาเดินดูนาก็จะสบายเท้าสบายตานะครับ เพราะว่าโล่งแล้วนะครับ นี่ก็ นาก็เต็มไปด้วย หญ้านะครับ รอการบำรุงรักษานะครับ รอการ ตัด เพื่อให้ต้นหญ้าหายไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการบำรุงด้วยปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ต้นข้าว เขาผลิตใบใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งกลางนานะครับก็ ใน รัศมีที่สายตามองเห็นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้คนออกมาเลยนะครับ ผู้คนก็ ช่วงน่าจะช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงนะครับตอนนี้ ผู้คนก็ยังไม่ออกมานะครับตอนเย็นๆเขาคงจะออกมาทุ่งออกมานาของเขานะครับ แต่ผมนี่ก็ต้องรีบตัดเอาไปให้วัว ตัดหญ้าเอาไปให้วัวเพราะว่าวัวคงจะหิวแล้วนะครับวัวอยู่ที่บ้านนะครับ เอ่อนี่ก็ เอ่อจะสังเกตเห็นว่า จะตัดแค่ข้างเดียวนะครับ เอ่อหญ้าในคันนาตรงนี้นะครับจะตัดแค่ข้างเดียวนะครับเอ่อก็จะตัดเฉพาะฝั่งของเราเองนะครับเอ่อฝั่งนาของเรานะครับเอ่อฝั่งนาฝั่งนี้เป็นของคนอื่นนะครับเอ่อฝั่งนี้ไม่ตัดนะครับก็ป้องกันการเกิดปัญหากันนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาอาจจะมีวัวเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็เก็บไว้ให้วัวเขากินนะครับเราก็จะเลือกตัดในส่วนของฝั่งของเรานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเดิน ได้สบายนะครับ เพราะนั้นก็ถ้า นาติดกันก็ต้องคุยกันนะครับ ว่า จะแบ่งกันยังไงแบ่งกันคนละครึ่งหรือจะแบ่งกัน ยังไงก็คุยกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับระหว่างคนเลี้ยงวัวด้วยกันนะครับ แต่หน้าข้างเคียงนะครับถ้าเขาไม่ได้เลี้ยงวัวนะครับเราก็ สามารถที่จะขอเขาตัดได้นะครับเขาคงไม่หวงนะครับเรื่องหญ้านะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เขาเลี้ยงวัวด้วยนะครับเราก็อย่าไปตัดของเขานะครับเราก็ต้อง รักษาสิทธิ์ของเขาให้ด้วยรักษาสิทธิ์ของเรารักษาสิทธิ์ของเขานะครับ เราก็ ช่วงนี้หญ้าก็ยังสั้นๆอยู่นะครับแต่ก็ต้องรีบทำความสะอาดนะครับคันนา จะได้เดินจะได้ ดูแลนาได้ทั่วถึงตอนนี้น้ำเริ่มมีแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนเมื่อคืนนะครับฝนเมื่อคืนน้ำเริ่มมีแล้วนะครับก็ จริงๆแล้วก็เหมาะในการใส่ปุ๋ยได้นะครับปุ๋ยรอบแรกนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ใส่นะครับเพราะว่าที่นาเนี่ยยังมีต้น หญ้าต้นกกต้น กกต้นไอต้นสโหนค่อนข้างที่เยอะแล้วก็หญ้าอื่นๆอีกเยอะนะครับก็เลยยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าใส่ไปเดี๋ยว หญ้าก็ได้กินปุ๋ยไปด้วยนะครับ ก็จะทำการตัด ใบข้าวปลายข้าวออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็ อยู่กลางทุ่งกลางไร่กลางนานะครับ แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ช่วง น่าจะประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงกว่าๆช่วงนี้ ก็แดดค่อนข้างที่จะร้อน ตอนนี้ก็ ทุ่งนาเนี่ยเต็มไปด้วยดอกหญ้านะครับฝั่งของเจ้าอื่นก็ดอกหญ้า ฝั่งของเราเองก็ดอกหญ้าเพราะฉะนั้นนี่ แต่ละคนก็ยังไม่ได้ ทำอะไรกับ แปลงนานะครับ ก็อยู่ในช่วงรอให้ดอกหญ้า ออกดอกก่อนนะครับ ต้นหญ้าออกดอกก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้เวลาตัดแล้วเนี่ยต้นหญ้าจะได้ตายกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวนะครับ นี่ก็เต็มไปด้วยต้นสโหนสโหนเยอะมากเลย แต่ต้นสโหนนี่เวลาตัดแล้วไม่ มันจะมันจะแตกแขนงงอกขึ้นมาใหม่นะครับไม่ตายนะครับสำหรับต้นขโนสโหน เฉพาะต้นกก ต้นกกต้นต้นผือ ที่มี ดอกแล้วนะครับลักษณะนี้เนี่ยก็จะ เวลาตัดแล้วมันก็จะตายนะครับ เพราะว่าต้นเขาแก่ต้นเขาออกดอกแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นต้นอ่อนก็ ไม่ตายก็ยังเจริญเติบโตแล้วก็ออกดอก ได้เหมือนเดิมนะครับก็เวลาจะตัดก็ต้องดู ดูช่วงเวลาด้วยนะครับ ถ้าตัดสุ่มสี่สุ่มห้านี่ก็เหมือนทำงานเปล่าประโยชน์ทำงานฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ